จังไดบัดนี้อ่าแล้วละบ่บัดนี้ คือเห็นอ่าติดแล้วกำลังถอยรถมาพี่น้องเนาะ มั่งอีกว่าซั่น มันบ่ตรงบ่ อืมบัดนี้เปี้ยบัดนี้
ไอ้เฮือนหลังนั่นได้ใส่บ่เนาะหมดเลย
บ่อ้ายแบบ
ตอนนี้ยังไม่ได้นะ
เด้สร้างเพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นต่อเอง
เอ อเอาไฟสร้าง
รถรถแก่อ้อยมาผ่านสายไฟมื้อเช้า แปดหมื่นบ่ แปดหมื่น
เก้าหมื่นให้หลายปานใด
เด้นี่คาน ยาวลงอยู่
โอ้เรื่องน้องมูเด้
เดี๋ยวนี่เท่านี้เลย
ชุดชุดเดียวกันเลยเนาะกับเสาดินน่ะ
เออ
แปดหมื่น
อยากอยากนักอยู่
โอ้ ถ้ามีเงินกับบ่นักหรอกคันมีเงิน
แต่แคมทางได้ล่ะวะ จังไดบัดนี้อ่าแล้วละบ่บัดนี้ คือเห็นอ่าติดแล้วกำลังถอยรถมาพี่น้องเนาะ มั่งอีกว่าซั่น มันบ่ตรงบ่ อืมบัดนี้เปี้ยบัดนี้
เนี่ย
เพราะว่าเฮือนนี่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 สิวาดให้เบิ่งเฮือนตะนุ่มนะจากที่เคยดึงแมทเคยหยังมาเบิ่งน่ะมันสิเป็นจังซี่ อ่ามา
เที่ยง
นี่เฮือนตะนุ่มน่ะเนาะมันสิยุ่ยๆมาสิ
เนี่ยมันสิไปทางผม
นี่ เออนี่นี่นี่มันสิเจิดมาสินี่เฮือนตะนุ่มนั่นนี่ นี่ มันสิเอียงไปสิ ลองดึงรถเชือกนี่
นี่ที่เอาอายุ
อ่าทางนั้นนี่หอมทางนี้กว้างนี่แล้วก็เสลียงไปใช่ อืม คักพะยังมานี่แม่นบ่ เออ อื่นเททับหลังอันนี้สายหยอดเฮานี่
เยอะ
โมเมนอ่าโมเมนหยอดอัน กดนั่นใส่ยางพาราได้เอาคักได้ อืม บัดนี้หยอดให้เพิ่นแล้วเก็บเพิ่นแล้วเลย มื้ออื่นเลย ปัดบัดนี้ โอ้ยไก่ไก่ไก่กินมะกล้วย ไปไหม อืมเอาตัวนี้เนาะ คือ คืออันนี้นะ อ่าคานมันเฮาก็เทออกกว่านี้หน่อยหนึงบ่หรือว่าซ้ำนี้บ่
นี่ก็หนึ่ง
เออ อ่าอ่าอ่าแต่ว่าเพื่อเพื่อเฮาจับเหลี่ยมติ
เออนี่ออกอีก
เอาเอากินอีกเลย ไปเนาะ
เพราะว่าให้ให้ข้าวมันปีนี้ ให้กระเป๋านี่มันก็น้อยมันกี่ล้านเนาะ
เออมันยองๆเด้ นี่ได้นี่เจ้าต้องมัน ตีแบบมันออกมานี่นะนี่นิ้วมือหนึงนี่
แบบมันนี่เนี่ย
เออ
ตีลองปื้มเลย
สองเส้นหรือสามเส้นนี่แหละมานี่แหละ ทางในเขาอีกเด้
มัน จะเตรียมแล้วแหละ
เออผม
ครับ เช็ดงามๆ โอ้ยคำมืดทำจีคานมานี่นะ คำมืดทำจีคานนะ เห็นแล้วนี่กันยังบ่แล้วดอกเบิ่งคักเลย แล้วยังบ่แล้วดอกนี่ จักว่าจากตื้อประเช่นพุ่มจักคำข่อยว่าออกมานี่ บ่ต้าว่าซั่น เฮ็ดบันอาเฮ็ดเฮ็ดประตูให้แน่ <laughs> เออนักหน่อยนักหน่อยคำมืดคานตก
มันยังไพ่มา
เออ เอาให้คำนุ่มเอามาอย่างไพ่ตีนเฮ็ดนิ้วเอาเด้อ สาวสาวต้ายอมแล้ว เฮ้ยเนาะ เอาพี่น้องเนาะอ่าจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเลย ก็ยินดีต้อนรับเนาะเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็เบิดมื้อพี่น้องเนาะอยู่เฮือนสาวต้าบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย ฮ่าว่าว่าสิแล่นลงเฮือนน้องกลมกะ ยังบ่ทันมีหยังเนาะทางบ่าวต้าเองก็ได้ก็เลยว่าเอ้าอ่า มื้ออื่นก่อนเนาะสิแล่นลงไปอ่ามื้อนี้ อยู่ไปอยู่มาบัด ค่อยขับยามแรงบ่โวบลงทางเพิ่นก็ซ้ำสิเฮ็ดต่อกับพ่อกระเทินนะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าสิ อ่าตีแบบตีหยังเฮ็ดตัวนี้มันก็พอกระเทินเพิ่นว่ามันค่ำแล้วเนาะ มีแต่ว่ามื้ออื่นน่ะสิมาเท
เฮ็ดว่ากันไม้เฮ็ดกันไม้
อ่าทับหลังเนาะมาเททับหลัง อ่าก็จัง อืม ถือว่าถือว่ามีมื้อนี้แหละงานเพิ่นได้หลายเพราะว่ามันมันติดไปได้เลยเด้ อ่า อ่ามันติดไปได้เลย เพราะว่าสิมาชาตินี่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 น้อยนี่เพิ่นสิเทหลังตัวนี้นี่เบิ่งข้างในนี่นี่นี่เทคานเด้อตัวนี้บ่ได้เทบ่เทกันติ
เทคือกันแล้ววะตัวนี้
อ่า
เทคานมานี่เด้อนี่
นี่ แต่ว่าแต่ว่ามื้ออื่นนี่คือสิได้เทดอกมือนี่เนาะ ได้เทตัวนี้
ไอ้แต่ว่ามันข้ามมันสันเถอะ
เออเทตัวนี้ปึ๊บบัดนี้แล้วก็มาจับตัวนี้บัดนี้ จับหัวบันไดนี้บัดนี้แล้วก็เท ทับเอียงๆลงมานี่อีกเบิ่ง
ยังหลายดอกงานอ่ะ
อืม โอ้เนาะ หลายอยู่หลายอยู่
ว่าหน่อยคือหลายว่าหลายคือน้อยงานอ่ะ งานแบบน้อยแต่ว่ามัน
ฮึ
อย่างอย่างยากนิดนึงแน่ งานอันนี้นะ
แบบปูก็นอน
อันนี้ก็ กอยปูนเอาแล้วแล้วถอกลงไม้แน่นี่ก็ได้
เลยยังท้อกันนะ
อ่าเอาอัน แนวซับซับซับให้มันกว้างเลยถอกปูนลงไม้ เออมันยศเพราะว่าเฮาเฮ็ดไวเด้ ขี้ดิน
ข้าว
ขี้ดินเฮาใส่น่ะมันยังบ่ อยู่โต เนาะมัน หยุดมันยัด
ยามฝนน่ะ
เอ้าเนาะ
ยามฝนยังก็เต้
สบายดี จังได๋เฮ็ดหัวบ่ร้อนเด้อบัดนี้
นอน
ช้าข่อยแนมเบิ่งนี่อยากคล้ายๆคือบ่สบอกสบายเบิ่งตานี่เด้อ
สีเงาเนาะ
เออ บ่ อ่า
คือบ่อยากซื้อมาได้อ่ะ
ตื่นนอนไหมบ่
ตื่นนอน
เออ เออเออ
เนี่ยไผคือหลังนั่นได้ใส่บ่เนาะมื้อนี้
บ่อ่านแบบ
แล้วยังไม่ได้นะ
เด้สร้างเพิ่นมาเห็น
เออเอาให้สร้าง
รถรถแก่อ้อยมาผ่านสายไฟเมื่อเช้านี่ขาดปุ๊บรถ ดีแต่บ่เสียบซ้ำเสียบนะ ยันใหม่รถแล้วอยู่
โอเคเอาไว้ทำเนาะ
เออ อาสมมติว่าสายไฟน่ะมันไปจุครับนั่นราวราวเล็กของรถนะเอา
เออขับกันเลยแล้ว
พอว่าผู้นั่งขับก็ เอ้ามีแต่เล็ก
เบรกมาได้แล้วเนาะ
โอ้เคยเห็นอยู่ได้ในคลิปนี่แบบว่ามันช็อตตึมเลยใหม่เลยนี่ เอานกเหลืองบาเวียดผู้บาเวียดไปเร็ว โอ้เขาเห็นน้ำซ่องทายสารคดี นกเหลืองนะอยู่ไทยเพิ่นเอิ้นนกหยังวะนกขี้มิ้น เออนกขมิ้น ได้แล้วบ่ทางนี้ได้แล้วบ่
รุ่นเจ้าของ
อ่า เดี๋ยวยังว่าอยู่อ้ายฉันลืมอัดประตูฉันงัวมาหะโอ้ย ลมเบิดเจ็บไหม อ่า แต่ว่าบล็อกนี่ได้ชื่ออยู่ประมาณอีกสองก้อน พอ
อะไรวะ
เอาดิลองไล่มาเลยอันหัวบันไดนะหก อันยังกะก้อนอ่ะ ใช่ บ่พอเนาะอีกประมาณอีกสองก้อนนะ อันนี้ใช่ใช่ของก้อนนี่กระเทินนี่ แต่ใช่ก้อนหนึ่งกระเทินนี่ได้ตาบ
ได้ผ่าครึ่ง
แมน
ก้านหลังช็อปนั่นน่ะ ผ่าครึ่ง
ได้อีกเด้บัด
ใส่มันนี่เจ้าก็ดีอยู่จ้ะ
เรามาจับใช่แล้วแหละ จังหู เออ
ได้เนาะนัก
<laughs> แต่ว่าล้มกันมันคือได้ยินว่าผ้าพี่แหละ
ผ่าแล้ว ขับมันได้สองกับอาสอง
อืม
แต่ว่าโชคที่ได้สองนี่
เอาเนาะเออสมมติอันอยู่หันอ่ะอยู่หันอ่ะเออเอออยู่หันอ่ะ
ได้สองเป๊ะ
เออได้ได้ได้ทางนี้ได้สองทางนี้
อันนี้ก็สอง
อันนี้ติดอีกนี่
อืม
ยังมีสองล่างอยู่ ติดสี่แล้วอยู่นี่
สี่อัน
ห้าหกเจ็ด แปดเก้าโอ้สิบเลย
สิบ
เวียดเราเลย
อยู่นี่มีแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเดี๋ยวเพิ่มอีกสองอัน เดี๋ยวเพิ่ม อีกแสนหนึ่ง
เจ้ารักเสียงเมียนไปยักนี่
นี่เนาะทอง
สร้างหาวครบนี่
<laughs>
ได้เชือกไว้เห็นยังอยู่
ทางเฮ็ดแตกยัก
แต่งสร้างนะสร้างเชียงไว้แล้วมันหลายคน
มันหลายเลย
หลายคนติดนี่
เออคือแล้วบัดนี้เริ่มคือแล้วบัดนี้
เนี่ยมาแต่ทางโอ้แล้วแล้วมาได้
เออบัดนี้ตอนเช้าน่ะจะคือย่อมสีนะ มันเข้ากันได้เนี่ย
เนี่ยมันสีเดียวกันนี่
<laughs>
แม่สีเท่าคือกันได้นี่ไงแต่ว่าปูนมันปูนสร้างนี่มันมันจะเป็นสีแบบนั้นปูนสร้าง
อ่าคือเฮือนสตาร์นี่
ถ้าปูนกระติกมันสีขาว
มันมันสิเป็นเท่าเข้มๆเนาะ อ่ามัน มันสิมีเท่าอ่อนก็มีได้มันสิออกจากสีแบบ
ถ้าถ้าออกมันสีมันสีออกคือคนของยา
เอาอ่อนเข้าเก็บ
อ่าอันนี้นี่แบบเดียวกันกับรถข่อยเห็นบ่เห็นบ่แบบเดียวกันเลย
ยังเป็นผู้ชายสี
อืม
เอาปูนดีเด้
แต่มันมันเหละปูน เนี่ย ปูน ป้าโทษไปทางขมวนแห่งมีแต่บริษัทปูน เอาเนี่ยผู้ปูนที่พูดเนาะ
เบิดผมเบิดซัก
เรียบร้อยเห็นบ่
ยังแล้ว
นี่ ตอนตอนมันอ่อนนะนี่นะฉีดน้ำใช่นี่เลิกหมดเลย เนี่ย สวด แต่ว่านี่ยังฉีดล่างออกได้ตีมันติดอยู่สินะ ได้ตี
ล่างได้แล้วอืม
เอ อ เดี๋ยวล่างออกได้ทุ ชาต้าเกาหัวเนาะ จะคัดละได้เดือนอยู่ให้คำมืดนุ่งเสื้อแบบ นานาและกิ้งถูไปถูมาเกี้ยง
จะหา ขมอเขาไม่แต่หาตะม้อยมาจ้างสร้างคนนี้
<laughs> ไอ้ไผ่เป็นคัดให้ป่ะ
ทัดให้
นะ
เคยเห็นบ่ออกนี่ติ
เออ
ยากแล้วปล่อยท้องบนฮีดเลย ฟี
บ่ได้ปล่อยท้องบ่ได้
ดเลย ฮะ มอกป่ะ
บาท
เออเป็นกะโลเนาะ
แม่
ตัวได้สบาย จีจี
นี่แต่นี่เด้อในซอยเกียงซอนี้
แล้วก็เอาปลายและลูกเอาดิ
เกียงซอซอแล้วแล้วก็น้ำยาละ
เออ มีน้ำยาล้างอีกป่ะ
ยาถูบ้านนั่นถูเฮือนนั่น
เออ
เอาไปถูถูถู
เออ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 
มันก็บอกออกออกบาดเดียวรถเนาะ
อืมอืม
กระเป๋าเสื้อถูมันก็ออกเนาะ
อืมหวดไปบัดนี้แถวนั้นมันนี่ ใช่หวดน้ำนี่แหละ หวดพูดว่ายังระบาดลายแท้บัด อยู่บ้านหน้าแผงนี่ตั้งคนแบบเข้าออกเข้าออกลายเลยเนาะ ในนี่แล้วอันวิธีอันเราบ่อยากพลาดนะ พระเจ้าห้วยนะพระเจ้าห้วยขี้ดินไปซ่อนก้อนนี่ พระเจ้าห้วยไปก้อนอะไรเขากอยน้ำปูนแล้วแล้วบัดนี้
อืม
ถอกเลยเออแล้วให้มันเป็นมีดขี้ดินนะพ่นอยู่เทิง เวลาเฮายางเฮาหยังมันบ่มื่นบ่ลื่น อ่าเพราะว่าถ้าเฮาเทกันเกลี้ยงแหละ ต่อไปแล้วมันจะเป็นขี้ไข่น้ำเด้ออ่าต่อไปมันจะเป็นขี้ไข่น้ำแล้วมันอยากมื่น แต่ถ้าเลือกได้นะเป็นมิตรก้อนใหญ่ใหญ่เองครับเห็นกับเจ้าเลี้ยนไป
เทน้ำปูนก็ได้ ใส่ปูนเถอะ
เจ๊มันว่าสิบ่ติดทำหมอถอกลงได้เนาะถอกลงมันอยู่โตเลยเด้ ทรายเฮานี่ก็เรืออยู่ดอกแห่ทรายนี่ เออนี่แล้วนี่ดินดินมันแตกมันอย่างที่กระทุบทุบไปใช่บ่ปัญญามผลนี่โอ้ย
เรือได้เททางเขาครับ
ตีแต่โลมพูดอ่ะ ตีแต่โลมพูดน่ะ
ดินเบิดมาได้ฮะ ทางเขานะ
คักเลยติ
ถ้าน้อยแล้วก็มาเฮ็ดอีกนะครับ
พอแล้วกันยังพอแล้วกันยังแค่ตะนุ่มไปอีกว่าตะน้อยจะตะ
เออคันหมู่ไปไป
ไปไปนั่งอยู่ไปก็ไปแล้วเนาะ
ไปแน่
แหม
หมู่เขาพอน้องบอกน้องแวบก็ยังไม่ปาไป
เรียกว่าเบิดแล้วจักเบิดปลาแล้วจัก
ยัง
ยังบ่
หมู่ยังบ่พาไปหมู่ไปก็ไปคือเก่า
อืม อืมอืม โอ้ประตูจุยเราซื้อทีดินเพิ่มก่อน โอ้ ตู้จุย ตัดผม คำเมิดที่ตัดบ่ผมนะ
ตัดสรุป
หืม
ตัด
บ่ได้ว่าเวียดเอาเดิมน้ำยังบ่เพบ่
ตัดไว้ดอก
มันเป็นอะไร
แล้วก็ดกหนวดคืออยู่
เออมันมันบ่เข้าเลย
ว้าว
เออห่านเละเช็ดจัด
แต่ว่าดึงผมไปแล้วแล้วให้ดอก
ห้าหกร้อยผู้ ตัดเป็นอยู่จะนั่งขมุกขมิก คือหงอยแท้เอ้ยคือหงอยแท้
คุณบ่สบายแล้วเบิ่งก่อน
เอออยากอยากเบิ่งอยากคือคิงไข่อยู่เบิ่งตาลอยๆเลยนะ ฮะยังบ่ตื่นแต่นอนบ่
ช่วยหน่อยนะ
อืม
นะ ตื่นนอนแล้วนี่ดอก
หานอนวื้อ
เห็นได้ไปหาสาวเพศยัก
เออเนาะ เออเออแม่น่ะหัวใหญ่แล้วนี่ อืมสาวเพศเพิ่งหัดมาลายอ้านั่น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 ยิ้มแล้วนะโอ้ บ่ธรรมดาเว้ยบ่ธรรมดา
ถูกบ่ดุ
<laughs> แม่นเด้อแม่นเด้อสิไปหาสาวเพศเด้อ
แน่นอนแล้วเอาอยู่
โอ้ยบ้าเด้อ แน่บาดนี่แน่บ่เฒ่าฮู้ทันบาดนี่แน่ แน่ อ่า คักกะลี แล้วแล้วพวกคนน่ะที่บัดนี้
เรียบร้อยเป็น
เอาแล้ว
ขึ้นรถข่าวไปเองเลย้
โอ ยไปได้ซะเนาะสิได้เมื่อป้าก็ได้ซะเด้อ
โดย
อ่า มื้ออื่นน่ะเฮ็ดได้ได้กินเนาะมื้ออื่นนี่แกงเฮ็ดคือเก่าเนาะแกงเฮ็ดกับ
โดย
ขัวหมูบ่คือปิ้ง
ปิ้งเอาบ่หรือ
ปิ้งปิ้ง เอาอันใดก็ได้ให้มันเป็นแต่คู่กันกิน
เอามาหุงมาเด้อ
ให้
<laughs> หน่วยเดียวน่ะจงไว้
ให้ ให้เอาให้มันเป็นแต่คู่กันกินแน่แล้วเฮ้ยเนาะ <laughs> เอาโอเคชาวต้าเนาะโดยโดยสบายดีสบายดี
โดยสบายดี
ยิ้มแม่ยิ้มแม่ทำทำเว้าถือยิ้มแม่
นี่นี่นี่สบายดีกันนะ
ยิ้มแม่ อ่า
สบายดีเด้ อ
โอ้ย ผีบ่กล้าใกล้เริ่มยางอยู่เนาะ
เด้ อ
<laughs> ไปจ้ะพี่น้องเลย <sighs> อ่ามื้อนี้เมื่อแต่เว้นแน่มื้อนี้ เออ นี่พี่น้องเนาะมื้อเช้านี่ขาดเลย แท้จริงมันก็สูงอยู่แต่ว่าอ้อยเพิ่นน่ะมันเพิงเด้มันเพิงมันเบิดเบิดบัดนี้เกาะปึ๊ด โลดให้ในแต่บ่ได้อัน อ่าเสียบไผ่ไปเสียบไผ่นี่ปื้ย บ่ได้ว่า นี่เด้ผู้ใดมีเงินมาซื้อเอานี่ เพิ่นว่าเท่าไหร่ก็แปดหมื่นบ่ แปดหมื่น
เก้าหมื่นให้ลายไปไหน
เด้นี่คาน ยาวลงอยู่
โอ้เที่ยวน้องมูนเนี่ย
เดี๋ยวนี่เท่านี้เลย
ชุดชุดเดียวกันเลยเรากับเสาดินน่ะ
เออ
แปดหมื่น
อยากอยากนักอยู่
โอ้ ถ้ามีเงินกับโบนัสเหรอถ้ามีเงิน
แต่แคมทางได้ล่ะวะ แต่ก็ดินดินแคมทางหรือว่าดินบ้านดินเฮือนนี่อยากนักอยู่
คุณยังใส่กินเพื่อเก่าว่าเลยน่ะ
เฮือนเก่าได้ แต่เพิ่นเฮ็ดไม้แล้วเพิ่นทุบไปเฮ็ดบนไม้ บ่ได้ว่ามีนู่นมีนี่ใช่ดอก ถามคนใกล้เคียงได้ แล้วแล้วก็ตั้งแหละมัน มันบ่เหมาะ กับบนอยู่อาศัยเพิ่นว่า สมมุติว่าคือตั้งแล้วโอ้ยเราอยากไปเฮ็ดอยู่ไร่อยู่นาซี่นะ ดินดินเพิ่นหลายแล้วว่าแล้วก็เพิ่น เพิ่นมีบ่อนอยู่บ่อนใหม่เลยทุบทิบ
ดินดินตอนสตาร์ลาไปนั่นตอน
ห้าหมื่นบ่ สตาร์ดินเจ้าเท่าไหร่ก็ ดินดินเฮือนเจ้าเท่าไหร่ก็ หกหมื่น แม่นหกหมื่น แต่วันสิกว้างกว่าสตาร์เนาะ
สองหมื่น อืม
หกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเดินกันสองหมื่นเป็นเนาะ
มือตัวนี้เป็นช่วงกว่าตัวนั้น
แม่นแต่ว่าแต่ว่าเฮือนน้องมูนี่แสนหนึ่งนี่ แสนบาท
ลงแต่ที่ลงไปเลย
เออแต่ค่าหัวสุดหัวตรงนั้นมานี่แล้วก็สุดนี่บดเวิงนี่แหละอะไรกันละแสนหนึ่ง
มันซ้ำกันเด็กตัวนี้
เอออยากอยากพอๆกันพูดแหละ
เนาะ ว่าซ้ำกันแล้วเนี่ย
อยากพอๆกันเนาะแต่ว่าเฮือนน้องโมนี่สีกว้างกว่าหน่อยนึงแต่ความยาวนี่ซ้ำกันเอาโอเคพี่น้องให้กลัวเพิ่นสิมีเงินมาซื้อเนาะกินล้มกัน <laughs> เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย